สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ คลิปนี้ผมก็มาพร้อมกับปืน Blue Dragon Soaring Sky นะครับ ซึ่งปืนนี้ก็หลอมได้จากชิ้นส่วน Blue Dragon นะครับ ซึ่งชิ้นส่วนตัวนี้ก็ได้มาจากการทำภารกิจนะครับ ซึ่งจะมีให้กดรับนะครับ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มนะครับของทุกวันนะครับผมตรงภารกิจตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งในเวลาดังกล่าวมันจะมีให้กดรับนะครับผม แล้วก็ถามว่า แล้วมันจะได้ปืนนี้ยังไงนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีปืนดากอนโกแมงนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ลงได้จากด่านเฟียโกโกนะครับ ด่านเฟียไฮนั่นเองนะครับ ที่มันเป็นบอสก็ซิล่านะครับ ซึ่งเราต้องมีปืนเดิมๆของมันก่อนถาวรนะครับ ถึงเราจะ awake เป็นปืน Blue Dragon Soaring Sky ถาวรได้นะครับ ใช้ชิ้นส่วนทั้งหมด 90 ชิ้นดังภาพเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนเลยนะครับ ก็เป็น Four Spirit Series นะครับ อัปเกรดจาก Dragon Go Man นะครับ โอเค รู้เรื่อง ไม่วางขายใน Item Mall นะครับ เจ้าของตายแล้วไม่ drop ครับ เจาะทะลุคนไม่ทะลุกำแพงครับ ไอคอนค่าพิเศษ แล้วก็ทักษะทั่วไปนะครับ ก็คือ Blue Dragon Power Punch นะครับ สะสมพลังงานอัตโนมัติ คลิกขวาเพื่อยิงลูกศรแสงนะครับผม โอเค เป็นยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วครับ พระเอกของเรานะครับ เอฟเฟกต์แสงของปืนนะครับ ก็เป็นสีฟ้านะครับระยิบระยับนะครับผม โอเค คลิกซ้ายยิงนะครับผม เป็นแบบนี้เลย ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็คลิกขวาทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ปล่อยลำแสงนะครับ คล้ายๆกับปืน Sky to Earth อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวทดสอบยิงที่หัวเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันมีเลือด 100 เกาะ 180 นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองยิงหัวเลยนะครับ เลือดเหลือ 32 ครับ โอเค ต่อมาก็เป็นลำตัวนะครับ ส่วนหัวมันไม่มีเกาะนะครับ หัวกับขา แต่ว่าลำตัวมันมีเกาะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมยิงลำตัวนะ เลือดเหลือ 71 นะครับ โอเค ต่อมาสุดท้ายก็คือเป็นขานะครับ ยิงขาเลย เลือดเหลือ 68 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นคลิกขวาบ้างนะครับ ส่วนหัวนะครับ เลือดเหลือ 8 เอ้ย 8 ก็เฮี้ยแล้ว เลือดเหลือ 9 นะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นลำตัวบ้างนะครับ ลำตัวเหลือ 9 เหมือนกันครับ ต่อมาขาครับ ขาเหมือนกันคลิกขวา เลือดเหลือ 9 เหมือนกันครับ อ้าวชิบหายครับ ก็คือ คลิกขวาทุกส่วน นะครับมันจะไปโดนลำตัวหมดเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดตัวนี้ไม่ใส่เกราะนะครับก็คือเลือด100เกราะศูนย์ คลิกขวายังไงก็ตายนะครับทุกส่วนเลยคราวนี้ผมก็เปลี่ยนปีกนะครับเป็นปีกที่แบบว่าไม่บวกเกราะเลยนะครับดูซิว่าจะตายหรือเปล่า เอ้าชาร์จไม่ได้แล้วชิบหายแม่งหมดลูกแล้วเอาใหม่เอาใหม่ รอชาร์จเต็มหลอดครับคลิกขวาครับ ตายนะครับ ไม่มีเกราะนี่คือตายแต่ว่าไม่รู้ว่า damage มันทำสูงสุดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเกราะเลือด100ตายชัวร์ครับผมคลิกขวา โอ้โหแล้วคือเอฟเฟกต์การตายมันโคตร smooth จริงๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืน Blue Dragon โซอะไรวะ Soaring Sky นะครับผมแม่งคลิกขวาซูมยิงไม่ได้ปืนนี้นะครับเขาบอกมาว่ามันยิงทะลุคนนะครับแต่ว่าไม่ทะลุกำแพงนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันทะลุคนจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะครับ คลิกซ้ายยิงนะครับโอเคตัวหน้าโดนแน่นอนครับตัว2โดน3 4 5 6 7 8 9 10โอเคสรุปคือปืนนี้ยิงทะลุตัวคนนะครับเพราะว่าแม่งโดนหมดเลยนะครับดีนะที่ผมมีแหวนมองเลือดนะครับนี่เรียงกัน10ตัวก็คือทะลุแม่งหมด10ตัวนะครับแล้วถ้าคลิกขวานี่คือจะตายหมดแผงปะวะมันทะลุตัวปะวะลองดูแป๊บ ทะลุหมดเลย นะครับผมทะลุหมดเลยตัวนี้เกือบตายครับเกือบตายเกือบตายเกือบเกือบเกือบโอเคนะครับเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ ปืนนี้คือยิงทะลุแน่นอนนะครับผมลองแล้วนะครับ confirm นะครับ คุณสมบัตินี้ของจริงนะครับโอเคตายครับ เรียบร้อยครับ ข้างหลังนี่ก็เจ็บเหมือนกัน สรุปคือก็ทะลุนะครับแต่ว่าไม่ได้ทะลุกำแพงนะครับแล้วก็คลิกขวาด้วยนะครับเอ้ย คลิกขวาทะลุกำแพงนี่หว่าดอกนี้โอเคถ้าคลิกขวามันทะลุนะครับมันคล้ายๆกับปืนSky to Earth นะครับผม แต่ไม่แน่ปืนนี้อาจจะดีกว่านะครับในด้านของ PVE นะครับตามคุณสมบัติเอ้ยคุณสมบัติมันไม่ได้มีเขียนแต่ว่า มันน่าจะมีดีงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับในโหมด PVE ก็จะเป็นด่านเปียนะครับที่ผมจะเอามาปิดท้ายนะครับ ยิงก็มีแรงดีดแล้วก็ กระสุนแม็กสำรองคือมีจำกัดนะครับ ยิงดูนะครับ damage เริ่มต้นนะครับ ไอมอนพวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวต้องลองยิงบอสดูนะครับ damage เข้า180นะครับพลังโจมตีคูณ1โอเค เดี๋ยวมันต้องลองดูตอนยิงเข้าบอสครับ โอเคแต่ว่า แรงจริงนะครับในโหมด PVE ไม่รู้ว่าแรงกว่าของเก่าเยอะมากหรือเปล่า มาดูกัน นี่เลยนะครับสาดกระสุนใส่พวก AI อะไรพวกนี้ตายหมดครับแน่นอนอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพวกด่าน HPLL นี้จะยิงเข้าหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะยิงเข้าแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนรุ่นใหม่ มันไม่ใช่ปืนรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ของเซิร์ฟไทยนะ <laughs> แต่เซิร์ฟจีนก็คือแบบเป็นปืนรุ่นเก่าไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ โอเคยิงไปเลยสาดไปเลยก็ยิงเข้าบอสเท่าไหร่วะดูแป๊บ ยิงเข้าบอส200อุ้ย300เลยนะครับอุ้ยโคตรแรงอ่ะยิงเข้าบอสอ่ะแล้วคลิกขวาเท่าไหร่ คลิกขวา254ผมเลือกยิงคลิกซ้ายดีกว่านะครับกระสุนหมดชิบหาย น่าสนใจปืนนี้น่าสนใจครับบอกเลย อ่านง่ายๆครับปืนนี้ แล้วยิ่งยิงทะลุตัวมอนด้วยนะ แต่เสียดายแม่งยิงไม่ทะลุกำแพง แต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับอย่าให้มันโกงมากเลย แค่ปืน 8.5 แม่งก็โนห้องบอมแทบจะเอามาเล่นไม่ได้ละ ชิบหาย ไปยิงเลย เอ้าทำไมมาตรงนี้วะเนี่ยหรือว่ามีอยู่แล้ว ยิงไปเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ไทยมันเอาไอเทมเปิดช่องมีดมาขายแล้วเว้ย เราสามารถพกมีดได้ 2-3 เล่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์จีนมันมีนานละไทยแม่งเพิ่งจะเอามานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอดูในอนาคตนะครับว่า xshot Server ไทยจะอัปเดตไปในรูปแบบไหนนะครับเพราะว่า ได้ยินมาว่าเขาเปลี่ยนผู้พัฒนาชุดใหม่นะครับ ไปได้ยินมาในกลุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าจริงเปล่าผมก็ไปฟังๆมานะครับ ขอยังไม่ confirm แล้วกัน แต่ก็อัปเดตรอบนี้ผมว่ามันก็ดีนะรอบนี้ ก็แก้ bug บ้างไอเทมใหม่แล้วก็ไหนจะหน้า login หน้า login ใหม่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะครับ ดีละนะครับเปลี่ยนทีมงานพัฒนาตัวเกมชุดใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ก็คือเปลี่ยน dev นั่นแหละนะครับ มายิงเลย โคตรสุด แรงจัดแป๊บนึงกระสุนหมดชิบหาย ขวาเอ้าไม่ทันไอ้เหี้ยอ๋อออกไปแล้ว โอเคครับ ตาดมันมากครับ กระสุนให้มา65เองเหรอวะ PVE อ่ะ ปกติมันต้องให้มา80ไม่ใช่เหรอ โอเคช่างแม่มาแล้วกัน ไปยิงเลยครับ แตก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  ยิงมันมากบอกเลย พลังโจมตีคูณ20มีสิทธิ์ยิงบอสเข้าประมาณ 500-600 เนี่ย เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวมีลองแน่นะครับ เดี๋ยวไปเล่นประตูผี3แล้วกัน ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวขอรีวิวพวก ของมาใหม่ให้มันครบๆก่อนนะครับ จะเน้นพวกอาวุธละกัน พวกไอเทมจะไม่นะครับ ไอเทมจะไม่ค่อยรีวิวเท่าไหร่ เอาแบบว่าพวกปืนก่อนดีกว่า พอดีว่าสะดวกนี้ ชิบหายเผลอใช้มีดโอเคไม่เป็นไร ยอมรับครับว่ามีดพิษตัวนี้แม่งแรงจริง แรงชิบหาย ป่ะเติมครับเติมก่อนต้องเติมก่อน ขึ้นบนเลย เดี๋ยวเคลียร์มอนข้างบนมีเกิดไหมโอเคมีเกิดครับ หมดครับเอ้ยหมดก็เฮียแล้วมีอีก แต่ครับโอเค เอ้ยวิ่งไปไหนกัน ยิงครับหมดโอเค รอบที่15เป็นรอบบอสบอส2ตัว โอเคมึงออกมาดิไอสัตว์ ยิงเลยยิงเลยโอเคบอสออกมาแล้วครับยิงซ้อนได้เลย ยิงซ้อนไปเลยนะครับ อ่ะยิงนี้เลย เวลาแตกได้แตกพร้อมกันไม่ใช่อะไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reload ครับ ยิงเข้าเกือบ400อ่ะ เอ้ย400มีให้เห็น ถ้าเกิดคูณ20นะผมว่านะเกือบพันอ่ะบอกเลย อันนี้ไม่ได้เวอร์นะแต่ว่าพูดจริง <laughs> อาจจะถึงนี่พลังโจมตีคูณ13ก็ล่อไป400แล้ว คูณ20จะเหลือหรอวะ เดี๋ยวต้องลองดู อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เล่นให้ดูแบบว่าคร่าวๆนะครับในโหมด PVE ปึ๊บ ไป รอบ17แล้วมา ชิวๆครับลงคนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าขึ้นไปเคลียร์รอบข้างบน ยิงเลย เรียบร้อยอุ๊ยอุ๊ยติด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  ยิงครับยิงจากระยะไกลโอ้โหน่าเสียดายปืนนี้แม่งมีแรงดีด ถ้าไม่มีแรงดีดนะ แม่งยิงมันกว่านี้อีก ยิงบอสแบบจ่อค้างเลยอะ เดี๋ยวนะระเบิดใจดีผมก็ไม่ได้พกมาชิบหายโอเค คงไม่จำเป็นหรอกมั้ง เพราะว่าปืนมันก็ เดิมๆมันแรงอยู่แล้ว ไหนวะ ยิงเลย ยิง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  โอ้ยตัวเขียวตัวเขียว แต่แอนมา มันยิงทะลุผ่านตัวสีเขียวได้ปะ ไม่ได้นี่หว่าเอ้ยหรือได้วะเอ้ยเหมือนจะได้นะเมื่อกี้ รู้สึกว่าเหมือนจะได้เลย โอเครอบที่19แล้วครับใกล้จะถึงความจริงแล้วครับใกล้จะจบแล้วครับ ปึ๊บ ใส่มีดเลยรอบ19เคลียร์ไวๆเลย มีนี่แหละของจริง โอเค รอบ20ก็ใช้มีดพิษเรียกบอสออกมา เคลียร์มอนเรียกบอสนะครับ โอเคบอสมาแล้วยิงเลยครับ พลังโจมตีคูณ4ไม่ใช่สิคูณ15ยิงเข้า452ก็แรง ถ้ามอนแบบว่าซ้อนกันเยอะก็วิ่งปาดเอานะครับเพราะว่ามันยิงทะลุ โอ้โหจะตายละ skill Z แม่งเลยยัดไปเลยไวๆเลย โอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับปืน Awake จาก Dragon Goldmane นะครับบอกเลยว่าโคตรดีผมได้ด่านนี้มาพอดีเลยนะครับ ซึ่งปืน Dragon Goldmane ก็ได้มาจากนี้แหละ เราต้องลงผ่านด่านแล้วก็เก็บสะสมชิ้นส่วนเพื่อหลอมปืนถาวรกระบอกนี้นะครับแล้วก็ทำการ รับภารกิจรายวันนะครับตั้งแต่1ทุ่มจนถึง4ทุ่มนะครับทำทุกวันสม่ำเสมอ ให้มันครบ90ชิ้นแล้วก็นำไป Awake ก็จะได้เป็นปืน Dragon นะครับ Blue Dragon Soaring Sky นะครับถาวรมาแบบฟรีๆเลยนะครับปืนนี้โคตรดีนะครับแนะนำนะครับใครที่มีปืนโกแมงตัวเดิมอยู่แล้วนะครับให้รีบทำภารกิจสะสมชิ้นส่วนเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ